ค่ะ พี่ๆ เพื่อนๆ วันนี้ก็มาดูลูกพรุนนะคะ โอ้ย ยังอยู่ ทางนี้ยังอยู่เต็มต้น ครั้งแรกที่มานะคะทุกคน เบิ่งพี่น้อง เดี๋ยวสิให้เบิ่ง เดี๋ยวสิกินให้เบิ่ง <laughs> เพิ่นก็ว่าเบิ่ง เบิ่งดูค่ะ หน่วยใหญ่ๆ ป๊าด ต้นนี้หวาน ใครจะเอาเม็ดบอกนะคะ เดี๋ยวจะเอาเม็ดไปให้ เบิ่งค่ะพี่น้อง ว่ามันหลายปานใด เบิ่งค่ะ หลายคักหลายแน่ ป๊าด เบิ่งดู สีเหลืองเด้อค่ะ เบิ่งค่ะ เดี๋ยวสิเอาสีเหลือง สิเอาเม็ดสีเหลืองกับสีแดง เบิ่ง <laughs> เบิ่งหม่องนี้พี่น้อง ข่อยสะออน บ่แม่นต้นเก่าเด้อค่ะ นี่ต้นใหม่เด้อค่ะ ให้เบิ่งตามทาง นี่ทางรถใหญ่เด้อค่ะ ทางรถใหญ่ แล้วก็เบิ่งค่ะพี่น้อง มันคืองามปานนี้ค่ะพี่น้อง โอ้ย นี่ก็ทางจักรยานโดยเฉพาะเด้อค่ะ ทางคนเดิน เบิ่งฝั่งทางพี้ค่ะพี่น้อง เบิ่งป่าค่ะ ถนนใหญ่เด้อค่ะ ถนนใหญ่ ล็อกรถแล้วค่ะ มาเบิ่งต้นนี้ ต้นนี้แดงค่ะพี่น้อง สวนตะวันบ่ค่ะ โอ้ย ตกเต็มตีนเลยค่ะพี่น้อง ป๊าด พี่น้อง พี่น้องจ๋า ข้างในพุ้น ป๊าด มีแต่ต้นพุ้นพี่น้อง เดนมาร์กบ่ทันเบิดเด้อค่ะนี่ เบิ่งค่ะ หลายคัก พุ้นน่ะ ทั้งๆ พุ้นน่ะพี่น้อง โอ้ย สะออน สะออน กล้องข่อยอยู่ไสน้ออีตานี่ เบิ่งค่ะ ป๊าด พี่น้อง เบิ่งค่ะ มันคือมาหลาย หลายแท้ เบิ่งค่ะพี่น้อง ต้นเดียวเด้อค่ะนี่ อยากมีจั่งซี้อยู่เมืองไทยสักต้นเนาะพี่น้อง เบิ่งกิ่งทางพุ้นค่ะพี่น้อง โอ้ย ดกคักดกแน่ เดี๋ยวลองชิม ต้องลองชิมเด้อค่ะ ซั่นต้นนี้หวานก็สิบ่ได้ไปเอาไอ้ต้นที่ไปกินตอนนั้นเด้อค่ะ นี่ค่ะ นี่เด้อ กินให้เบิ่ง <laughs> กินโชว์ให้พี่น้องน้ำลายไหลนำ ล็อกรถแล้ว ล็อกรถแล้วบ่เป็นหยังค่ะ มีแต่ดงต้นพุ้นเด้อค่ะนี่ อันนี้หอม แต่มันจะเปรี้ยว แต่หอมมาก ไปเบิ่งข้างในค่ะพี่น้อง บุกป่าค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะ มันหล่น บุกป่าค่ะพี่น้อง ล็อกรถแล้วก็ย้านคนยกไปเด้พี่น้อง บ่ได้ล็อกใส่หยังนี่ เบิ่งค่ะพี่น้อง ป๊าด ย้านคนยกใส่รถ 10 ล้อ ป๊าด ต้นนี้มันเอนมาจังซี่เนาะค่ะพี่น้อง เบิ่ง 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 อันนี้ข่อยซูมเบอร์ใดเนาะนี่ นี่ค่ะ คนก็ย่างอยู่พุ้นเด้อค่ะ นี่ค่ะ มันเอนมาจังซี่เนาะค่ะพี่น้อง นี่ มันเอนมาจังซี่ค่ะ นี่ ปลายมันอยู่พี้พี่น้อง พี่น้อง <laughs> โอ้ย บ่ได้ปาดแล้วเด้อค่ะ มันมากกว่าปาดเด้อค่ะพี่น้อง ป๊าด พี่น้อง ข่อยสิเฮ็ดจั่งใดดีพี่น้อง พี่น้องจ๋า พี่น้องจ๋า ป๊าด อ่อนซ้อนคักพี่น้อง ป๊าด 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 โอ้ย หน่วยงามงาม บ่แม่นมันหน่อยๆ เด้ครับพี่น้อง เบิ่งดู เบิ่งดูค่ะ ไปทางใดก็มีแต่ลูกพรุน ป๊าด โอ้ย สะออนฮ้ายพี่น้อง สะออน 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 ป๊าด พี่น้อง เดี๋ยวกลับกล้องมาหาเจ้าของก่อน โอ้ย พี่น้อง เบิ่งดูค่ะ เบิ่ง เบิ่ง มันงาม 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 ป๊าด แต่เพิ่นส้มเด้อค่ะพี่น้อง เพิ่นส้ม ต้นนี้ส้ม แต่ว่า โอ้ย ลูกมันใหญ่พี่น้อง เบิ่ง เบิ่งค่ะ ป๊าด สามหน่วยนี่ โอ้ย เดี๋ยวมาใหม่ เดี๋ยวมาใหม่ บ่แม่นถ่าย <laughs> พี่น้องเบิ่งแต่ต้นเดียวค่ะพี่น้อง เอาหม่องนี้แหละ เคิ่งชั่วโมง เบิ่ง <laughs> เบิ่งให้แหน่เด้อค่ะพี่น้อง <laughs> พี่น้องจ๋า โอ้ย เบิ่งดูมันหล่น สงสัยมันล้มค่ะพี่น้อง มันดกเนาะ เบิ่งค่ะพี่น้อง เต็มอยู่ เบิ่งข้างในค่ะ เบิ่งข้างใน พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ป๊าด อีพ่ออีแม่ คือมาหลายคักแท้ ป๊าด อ่อนซ้อน อ่อนซ้อนเด้ อ่อนซ้อนให้ อ่อนซ้อนหลายพี่น้อง เดี๋ยวไปบ้องอื่นเด้อค่ะ เดี๋ยวไปบ้องอื่น ย้านคนลักรถแหมพี่น้อง เพราะว่าบ่ได้ล็อกโซ่ติดกับต้นเสาเนาะ เบิ่งดูค่ะ ป๊าด เหลือง เดี๋ยวเอาเก็บต้นเหลืองนี่ไปสักจักหน่วยดี เอาสัก 20 ลูก เพราะว่าสิเอาไป สิเอาเม็ดเมือบ้านเด้อค่ะพี่น้อง สิเอาเม็ดมันเมือบ้าน เบิ่งค่ะ ไผอยากได้เม็ด คอมเมนต์มาเด้อค่ะ เบิ่งค่ะพี่น้อง แซ่บแล้ว เบิ่งเนื้อมันค่ะ เบิ่งเนื้อมันฉ่ำๆ แซ่บ เดี๋ยวสิเก็บไปสัก เอาสีเหลืองนี่สัก 30 หน่วยเนาะค่ะพี่น้อง แอดมาเด้อค่ะ นั่นมาค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะ บ่แม่นดกแต่ลูกแดงเด้อค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะลูกเหลือง พุ้นน่ะ กิ่งพุ้นทั้งลูกใหญ่ พุ้นน่ะพี่น้อง แล้วก็ส่งไอ้นั่นมา เดี๋ยวสิเอ็นเอากิ่งนี่ ลูกแดงบางหันบ่เอาค่ะ ส้ม บ่แซ่บซ้ำ แต่ดก ดกขนาดค่ะพี่น้อง ดกอีหลีค่ะ ใครอยากได้ก็เขียนมาเด้อค่ะ เขียนมา เบิ่งค่ะพี่น้อง โอ้ย อยากได้กิ่งนี่แหมพี่น้อง กิ่งเดียวเนี่ยพอเลย เนี่ย เบิ่ง เบิ่งค่ะ โอ้ย งามคักงามแน่พี่น้อง เบิ่ง เหลืองคัก เหลืองแน่ เอ้ยเฮ้ยอยู่ นี่นะ โอ้ย นี่เดี๋ยวเก็บเอาหน่วยใหญ่ๆ เดี๋ยวเก็บเอาหน่วยใหญ่ๆ จังซี่ค่ะ หลายคักหลายแน่พี่น้อง ข่อยสะออน ป๊าด มาปาดนำกันค่ะพี่น้อง <laughs> มาปาดนำกันค่ะ จะฟ้าวเบื่อเด้อค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์แหน่เด้อค่ะพี่น้อง ไผอยากได้เม็ดมันก็แอดมาเด้อค่ะ แอดมา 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 ขากล้องเบิดแล้วติ สูงได้แค่นี้ติ เบิ่งค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะ งามบ่ งามบ่ งามบ่พี่น้อง โอ้ย งามหาย งามเหลือ งามโพด งามโพ บักโม บักแตง โอ้ย กล้องไปทางใดแน่ครับพี่น้อง <laughs> เอ้ย ข่อยสะออนแหมพี่น้อง สะออนหลาย สะออนอีหลี หาย โอ้ย เบิ่งค่ะ เพิ่นปั่นจักรยานทัวร์เด้อค่ะ หาย โอ้ God fornøjelse. <laughs> นี่ค่ะ ดูค่ะ เขาก็ปั่นเป็นกลุ่มนะคะทุกคน สว เนาะ สว รุ่นปลดเกษียณนะคะ พี่ๆ เพื่อนๆ ก็มีความสุขแบบนี้ค่ะ ไปเป็นกลุ่ม เบิ่งท้องฟ้าก็งามค่ะพี่น้อง โอ้ย แอดนันลงคลิปก่อนเด้อค่ะ พี่ๆ เพื่อนๆ ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อค่ะ Thank you to everyone for watching my clip video. ขอบคุณพี่ๆ เพื่อนๆ นะคะ ถ้าใครอยากได้เม็ดพรุน ก็คอมเมนต์มาแล้วก็เขียนที่อยู่ไว้นะคะ เดี๋ยวจะส่งไปให้ อีกไม่นานก็กลับเมืองไทยแล้วนะคะทุกคน อีกไม่นานเกินรอค่ะ แต่ไม่บอกว่าเดือนไหน แต่รู้แล้ว แต่เร็วๆ นี้ค่ะ แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ พี่ๆ เพื่อนๆ ขอบคุณค่ะ